นครปฐมเป็นจังหวัดที่ตั้งบนแม่น้ำท่าจีน รองรับน้ำจากทางภาคเหนือของประเทศไทย และเป็นพื้นที่ราบสูงจากระดับน้ำทะเลเพียง 2-4 เมตร จึงเป็นเหตุให้นครปฐมได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่เป็นประจำ พื้นที่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมมากที่สุดคือ ดอนตูม พุทธมณฑล นครชัยศรี และบางเลน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แม่น้ำท่าจีนไหลผ่าน ปรากฏการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดนครปฐมส่งผลเสียหายต่อไร่นา พืชสวน และเศรษฐกิจของจังหวัดมาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2526 ในพื้นที่บ้านสาราดิน อำเภอพุทธมณฑล ในช่วงเวลานั้น ชาวบ้านและหน่วยงานรัฐได้ระดมกำลังและเร่งระบายน้ำให้ไหลผ่านเข้าลำคลองทางทิศใต้ ส่งผลให้พื้นที่ทางเกษตรไม่เสียหายมาก แต่ก็นับว่าเป็นปีที่เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนไม่น้อยเช่นกัน ไม่เพียงเท่านั้น ในปี 2538 น้ำได้กลับมาท่วมที่บ้านสารดินอีกครั้ง ชาวบ้านในละแวกกล่าวว่า หลวงสร้างถนนตัดเข้าชุมชนขวางเส้นทางน้ำไหล น้ำไม่สามารถระบายสู่คูคลองได้ตามธรรมชาติ นอกจากนี้ประตูกั้นน้ำยังเข้ามาเป็นอุปสรรคต่อการไหลของน้ำ เพราะถูกผักตบชวา ขยะ ของเน่าเสียไหลตามน้ำมาปิดกั้นทางน้ำ แม้ว่าทางองค์การบริหารส่วนตำบลคลองมหาสวัสดิ์และชาวบ้านจะระดมกำลังเก็บสิ่งปฏิกูล ผักตบชวา แต่ก็ไม่ทันการเติบโตของพืชน้ำนี้ ในปี พ.ศ. 2554 เกิดปรากฏการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในประเทศไทย น้ำเหนือไหลบ่าลงมา ส่งผลให้เขื่อนภูมิพลไม่สามารถกักน้ำไว้ได้ ต้องระบายน้ำลงมาทางตอนล่างของภาคกลาง เป็นเหตุให้จังหวัดนครปฐมเกิดน้ำท่วมอีกระลอก ครั้งนี้ส่งผลต่อภาคการเกษตรอย่างใหญ่หลวง เรือกสวนนาไร่แช่น้ำเป็นเวลาแรมเดือน มิหนำซ้ำ พืชเกษตรและข้าวยังขายไม่ได้ราคา เหมือนเป็นปรากฏการณ์ที่สะเทือนใจต่อพี่น้องเกษตรกร และความเสียหายของเรือกสวนไร่นามากที่สุด เท่าที่จังหวัดนครปฐมเคยได้รับมา ไม่เพียงแต่น้ำเหนือไหลบ่า น้ำทะลัก น้ำถูกปิดกั้นด้วยพืชน้ำและสิ่งปฏิกูล จังหวัดนครปฐมยังประสบปัญหามลพิษ PM 2.5 และภาวะโลกร้อน ซึ่งเกิดจากการเผาวัสดุทางการเกษตร การเผาตอซังฟางข้าว ทางองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ภาครัฐ และเอกชน รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ ได้พยายามร่วมกันรณรงค์การเผาตอซังฟางข้าว และให้เกษตรกรหันมาทำนาด้วยการย่อยสลายตอซัง แต่ก็ยังมีเกษตรกรบางรายที่ไม่ยอมทิ้งช่วงการทำนาด้วยการหมักตอซัง แต่ใช้การเผาตอซัง เพราะต้องการเร่งเวลาในการปลูกข้าว เพื่อให้ได้มาซึ่งรายได้โดยไม่คำนึงถึงความเสียหายของธรรมชาติ ดิน และอากาศ ปลายปี 2563 นครปฐมเกิดวิกฤตอย่างหนัก พายุพัดผ่านส่งผลให้น้ำท่วมกระทันหัน ดินสไลด์ และแน่นอนเรือกสวนนาไร่ที่ทำท่าว่าจะไปได้ดี กลับถูกฝนถล่ม หน่วยงานรัฐและชาวบ้านได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม ปรากฏการณ์นี้มีเหตุให้เกษตรกรในพื้นที่ต้องกลับมาทบทวนและเตรียมแผนรองรับเหตุการณ์ในอนาคต เพราะสภาพพื้นที่ราบลุ่มจะต้องเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมอยู่ นอกจากนครปฐมจะประสบปัญหาน้ำท่วมแล้ว ยังเจอกับปัญหาขาดแคลนน้ำไปในตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำด้านการเกษตร โดยทางสำนักงานชลประทานจังหวัดนครปฐมได้ให้ข้อมูลว่า บางปีชลประทานต้องกันน้ำไว้เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม เอาน้ำดีไปไล่น้ำเสีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งน้ำเสียที่เกิดในคลองต่างๆ ทำให้น้ำทางการเกษตรต้องปล่อยน้อยลง ส่งผลให้ภาคการเกษตรขาดแคลนน้ำ เช่น การทำนา ทางชลประทานจะขอร้องให้ชาวนาทำนาปีละ2 ครั้ง เพราะต้องผันน้ำมาใช้ในสิ่งที่สำคัญมากกว่า เช่น เพื่อการบริโภคและการรักษาสภาพแวดล้อม
มันไม่ได้มีแค่น้ำเพื่อการเกษตรอย่างเดียวนะครับ มันมีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค นะครับ มีน้ำเพื่อการ รักษาระบบนิเวศทางน้ำ นะครับ ส่วนการเกษตรเนี่ยก็จะเป็นการเพาะปลูก นะครับ มันก็ยังมีการประมงก็มีการปศุสัตว์ก็ยังมี แต่เนื่องจากว่าความสำคัญของน้ำ นะครับ น้ำอุปโภคบริโภคเนี่ยสำคัญมาลำดับหนึ่ง เราให้ความสำคัญลำดับหนึ่งในการบริหารจัดการนะครับ น้ำกินน้ำใช้เนี่ยนะครับ ส่วนลำดับสองเนี่ยเราต้องรักษาระบบนิเวศ เพื่อให้ทาง ลำคลองลำห้วยต่างๆ ซึ่งเป็นคลองธรรมชาติเนี่ยอยู่ได้ นะครับ และส่วนน้ำเพื่อการเกษตรก็จะเป็นลำดับถัดไป นะครับ
อย่างไรก็ตาม แม้ว่าวิกฤตการณ์ที่มาควบคู่กับความเจริญ จะนำพาให้ไร่นานครปฐมล่มได้บางเวลา แต่จังหวัดนครปฐมก็ยังเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ อู่ข้าวอู่น้ำ จนได้ฉายานามว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว วิกฤตที่ผ่านมานี้ยังควบคู่ไปกับความพยายามในการแก้ปัญหาของหน่วยงานทุกภาคส่วน เพื่อให้จังหวัดนครปฐมเป็นเมืองที่น่าอยู่ตลอดไปค่ะ